กับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official วันนี้กลุ่มปิดบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท มาพร้อมแล้ว เสียงวิหก สาวน้อยเพชรแพงกับเสียงวิหก มา ร่วมสร้างสรรค์ความสุขให้ซึ่งกันและกันดีดีดีครับ อันนี้ครับผม ก็ สักนิดนะพระเอกรูปหล่อสวัสดีครับนกครับยุกิเอาเลยตามสบายครับผมน่ารักทั้งคู่เลย ถ่ายนี้หน่อยก็ แฟนคลับติดตามเยอะนะสองคนเนี่ยนะ โอเคนะ
สวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อยคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ ชื่ออะไรจ๊ะ
อีกดาวค่ะ มาจากหมอลำเสียงวิหคค่ะ
แล้วเสียงวิหกใช่ไหมโอเคสวยทั้งคู่เลยขอบคุณมากครับ อันนี้อาจารย์เราก็มาแล้วครับผม
สวัสดีครับป๋า
อาจารย์เราก็มาแล้วฮะ ใช่จ้าอาจารย์คนสวย
ไม่ได้ยินเลยพี่หมด
ว่าไงคะอาจารย์คนสวยขา ครูปอก็สวย คนนี้ก็หล่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่าบล็อกต่อไปยังไม่จบเลย
ดีครับบรรยากาศทั่วไป ครับผม เรื่อยๆ นี่
สวัสดีมานาสวัสดีน้องยูกิครับขออนุญาตครับ
พระเอก เนี่ยผมนะเดี๋ยวผมผมให้ฟังนะคือพระเอกเนี่ยนะไม่ใช่พระเอกในจอเดียวนะ ผมเห็นกับตานะ ได้รางวัลมา เอารางวัลเนี่ยให้แม่ตองอูอันนี้ผมเห็นกับตาเลย ลงมาแล้วก็ผมผมผมยังคิดว่าโอ้โห ไม่ธรรมดา
อาจจะผ่าน
จิตใจที่ดีมากโอเคนะ
ยังไม่มาโอ้ยยังมามาแต่ว่ามา
อยู่มาแล้วอยู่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 หลังเวที อยู่หลังเวทีอยู่อยู่หลังอยู่มาแล้วมาแล้วอาจารย์
มาแล้วใช่ไหม แสดงว่าผมไม่เห็น
ครับผมมาแล้วโอเค ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
แถวหน้าหกคนแล้วข้างบน
บรรยากาศทั่วไปฮะ
ข้างบนทุกคนมาเป็นแถวเดียวกันหมดแถวสอง
บรรยากาศทั่วไปของการซ้อมครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ ครับผม
เนี่ยน้องเจนนี่ สวัสดีน้องเจนนี่
ตัวอาลงมา
อ่าผมไม่รู้จักครับชื่อน้อง
แล้วเจ้าก็เลือกจะเลือกฝั่งไหนก็ได้
นี่ครับ
อย่าเห็นเป็นตะกี้เดียดเด้อ
เป็นยังไง
โอเคบล็อกเลื้อยบล็อกเลื้อยเสร็จแล้วบล็อกต่อไป
อันนี้
ก็เป็นบล็อกเต้นดนตรีใช่ไหม
เอ่อเสียงวิหกครับซ้อมอยู่นะ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเสียงวิหกครับผม คลิปนี้เสียงวิหกเอ่อ เอ่อกำลังซ้อมอยู่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายนักดนตรีของเสียงวิหกนะครับผมแฟนคลับ
โอเคไปบล็อกจบ
เอฟ ซี ครับผม อันนี้ครับ คอนวอยของเรา สายัน สายันแต่ไม่ใช่จันทวิบูลย์นะผมสายันอะไรนะ
บล็อกจบคืนหน้ากระดานสองแถวใช่ไหม
ครับผม สายันอะไร
โอเคค่ะจบ
เอ่อ รู้สึกว่าพี่จะหล่อกว่านะพี่สายัน
ต่อไป อ่า
<laughs>
เพลงเล่นสงกรานต์ดอนโน
หน้าตาหล่อนิสัยดีด้วย และเป็นและอีกอย่างหนึ่ง
อาดอนโนตลง
น้องเขาเป็นคนมีน้ำใจ เออเอาเลยตามสบาย โอเคครับ สวัสดีครับ ไปเรื่อยๆครับผม เออ เดินดิ ไม่ไม่คือเห็นเองก็ตกใจทุกทีเลยขวัญหนีดีฟอร์ตลอดเลยเอกไม่รู้เป็นอะไร
โอเคก็คู่ยืนก็เช่นกับหน้าแถวหก
ไอ้รูปหล่อของเราครับนะโอเคนะถ่ายเรียบร้อยยังกี่คลิปแล้ว
แถวสองก็ สี่คน
ได้กี่คลิปแล้ว ผมเพิ่งเริ่มคลิปที่สองเนี่ยเพราะว่าไปเรื่อยๆไม่เป็นไรมันมีเวลาถ่ายเยอะ ครับผม เราก็จะขึ้นไปบนเวทีสักนิดครับผม บรรยายบรรยากาศทั่วไป นี่ครับบรรยากาศ
เช็คทดสอบ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ยืนบล็อกเพลงสงกรานต์เข้าคู่เร็ว
เนี่ยอ่าแดนเซอร์ของอ่าแดนเซอร์ของอ่าเสียงวิหกฮะ เนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะเดินผ่านเนี่ยแดนเซอร์ของเสียงวิหก สวัสดีครับ
เธอบล็อกแรกก่อนผู้ชายฝั่งนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะน้องจ๋าสวัสดีนะคนสวย
เช็คทดสอบสวัสดีค่ะ
ผู้หญิง
ครับผม
ผู้หญิงมันจะเศษสามคนไม่มีคู่ขึ้นไปแถวสี่ชั้นสามเลย
สวัสดีค่ะ อันนี้เสียงวิหกฮะแดนเซอร์เสียงวิหกฮะ
เป็นก้อยอีฟแล้วก็พี่ลง
ผ่านนะเขากำลังซ้อมอยู่ฮะ
ใช่ไหม
ว่าไงจ้าคนสวยจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม
เช็คทดสอบ สวัสดีค่ะ
อันนี้นักดนตรีของเสียงวิหกนะฮะ
หก
Five six seven
เอ่อเข้ามาเต็มวงครับผมแฟนคลับ
ฝั่งละหกเหรอ
เอฟ ซี ครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี
ผู้หญิงหนึ่งคนหนึ่ง
นี่ครับเต็มวง
ลง
เช็คทดสอบ สวัสดีค่ะ
ของเสียงวิหคครับผม
สวัสดีค่ะเช็คเช็คเช็ค
บรรยากาศ
ลงเลยเลยเอาฝั่งละหก
บรรยากาศครับผม
มาใหม่
อันนี้ผมให้บรรยากาศทั่วๆไปเลยฮะ
เยี่ยมตาบล็อกเป็นโยกาบล็อกเป็นหกคนเหรอ
ครับผม
พี่ป๊อกกี้ไปไหน
เช็คทดสอบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายทุกคนค่ะ
ครับผม
เช็คเช็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช็คไม่เลย
พี่ป๊อกกี้ไปไหน ป๊อกกี้เสียงวิหกไปไหนครับ
อันนี้ครับแดนเซอร์ อ่าประกาศ ศิลปินเขาน่ารักนะโอเคนะหนูนะโชคดีนะครับมันหมานครับ
สี่สี่ทดสอบ
ข้างหน้าจะเป็นผู้ชายหกผู้หญิงหก
โอเค ข้างหลัง
เออ
อยู่ข้างหลังครับผม
แถวสองผู้ชายฝั่งนี้มีใคร
ดีครับ
เป็นแฮกใช่ไหม แฮกแล้วก็
โอ้ เสียงวิหกนี่ที่สวยงั้นเลยนะ
หนึ่ง
<laughs> คัดหน้าตาคัดหน้าตางั้นเลยนะ
ฮะ
น่ารักทุกคน
เอามา
แล้วมีช่องของเสียงวิหกเองเขามีมีช่องของของ มีใช่ไหม อ๋อมีใช่ไหม น้องชื่ออะไรคะ ขออนุญาตครับ ฟ้าน้องฟ้าสวยนะตัวจริงสวยนะน้องชื่ออะไรคะ ครับอ่าน้องขา
ค่ะเบลล่าพิมมาดา
โอเคครับสวยทั้งนั้นเลยครับขอให้โชคดีมั่นหมานนะครับ สวัสดีครับต่อไปครับผม
จะเป็น
บรรยากาศ
แถวสองจะเป็นเจนนี่
บรรยากาศของ ของเอ่อ เนี่ยเสียง เสียงวิหกกำลังซ้อมอยู่นะครับผม
เป็นนนคู่แฮกเจนนี่คู่แบงค์ใช่ไหม
สวัสดีครับ
แล้วก็ อ่า
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณคุณคุณอะไรฮะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ่า
เดี๋ยวเข้า
พัชราเพชรล้ำค่ะ
เข้ามาอีก
พัชระ
แล้วก็เข้าคู่คู่พิต้า
ค่ะพัชราค่ะ
พัชอะไรนะ
พัชราค่ะพัชรา
ที่กำแพงคู่
พัชราแทนคำนะครับผม
เพชรล้ำ ค่ะพัชราเพชรล้ำนะคะ
ครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักศิลปินก็ย้ำหน่อย
ค่ะไม่เป็นไร
ผมวงใหม่ต่อวงการโอเคครับผมนี่ครับบรรยากาศทั่วไปครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม
ใช่ผู้หญิงก็
มาดู ดูบนเวทีต่อไปนะครับผม
เข้าคู่
นะครับ สภาพ เนี่ย <laughs> ไม่ แต่ยังไงผมก็ยังดีนะ ยังแต่งตัวสุภาพกับพระเอกนะนี่สภาพมาถ่าย สภาพมาถ่าย <laughs> เป็นมือยูทูบเบอร์จริงๆเลย <laughs> มีมีอะไรจะฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม เนี่ย ไม่อย่าเดินหนีฮะผมจะสัมภาษณ์คุณคุณจะเดินหนีมีมารยาทหน่อยจะสัมภาษณ์คุณ <laughs> เอาว่าไงคะว่าไงคะ
หมาลง หนูจะเคลียร์กับผัวหนู
นะ
หนูจะเคลียร์กับผัวหนู
นี่ไง อ่ะเอกเอก อะไรกับครูปอทำไมอ่ะ เอก
แถวหน้าลงคอแถวสองอยู่ชั้นบน
<laughs> หยอกหยอกครับ
เอาลง แถวสองลงแถวเออลงเสร็จแล้ว
ไปเรื่อยๆครับ
เจ้าไหม
ครับเนี่ยบรรยากาศของอ่าตอนบ่าย
โลโลโล
บ่ายสองครับผม
หอนครับหอนหอน
บ่ายสอง
พี่กันชัยลงมาเลยตรงนั้นถูกต้องแล้วพี่เราลงมา
เดี๋ยวถ่ายหน้าเวทีแป๊บครับ
โล
แล้วก็พี่โนอาไปคู่กัน
โลหนึ่งสองสามสี่
ถูกต้อง
โลหนึ่งสองสามสี่พงศกร
ไปคู่กันถูกต้องกลางคู่กันคู่คู่
เดินไปรับแม่หน่อย โลหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
โลหนึ่งสองสามสี่ test ทดสอบโลหนึ่งสองสามสี่
โอเคจบ
โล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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
บล็อกจบ
test
บล็อกจบก็ส่วนคือผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมปลายส่วน
ทดสอบทดสอบ ทดสอบโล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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
สด
test
จากโดมของเราฮะ
ทดสอบทดสอบ
เสียงวิหกซ้อมอยู่นะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะ
แล้วก็จบ
บรรยายด้วยภาพ
คิดถึงใคร
ครับผม
เอาผู้ออกไหม
ก็บรรยายด้วยภาพทุกสิ่งทุกอย่างก็
ถูกต้องแล้วฝั่งนี้คือผู้ชายเลย
บรรยายด้วยภาพนะครับผม
ยืนยืนเหมือนพี่โจ๊กกับ
อันนี้
อบต
เรียบร้อยสวัสดีครับเรียบร้อย
อบต
พวกเราเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยสุดยอดฮะอันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังเราฮะ
พี่เปล่าไปอีก ไม่ใช่ไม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 ่
ครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับก็คลิปนี้อ่า
ไม่ไม่ฉีกออกใช่
คลิปนี้ก็เบาๆเบาๆอ่าแฟนคลับ
เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นรูปแล้ว
เอฟ ซีทักทายแฟนคลับ
โอเค
เอฟ ซี ด้วยความเคารพอย่างสูง
ไม่ของหา
ป๋ามดอยู่ยาวติดกดติดตามด้วยนะครับผม โชคลาภวาสนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองโชคดีทุกท่าน
ไม่ของขาบล็อกเต้นปกติ
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
ไม่มีบอล
สวัสดีครับ
แล้วก็ เมื่อใจของครับพี่ออส